สวัสดีค่ะวันนี้ หนูจะ มาแนะนำอาหารแล้วก็ชื่อมันนะคะ นี่มันกำลังกินหมุบหมับอยู่เลยนะคะ ตัวนี้ชื่อคุกกี้ตัวนี้ชื่อใบไม้แล้วก็ ตัวนี้ชื่อ ถั่วดำนะคะ และตัวนี้ชื่อ มินนี่นะคะ ส่วนเจ้าตัวดื้อตัวนี้ ชื่อ ปานินนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้จะชื่อเจ้าเอลซ่า
โอ้ทำไมเยอะจังเลย แล้วมีอะไรอีกมีเต่าไหม
เต่าก็นี่นะคะ เดี๋ยวเอามา
มีชื่ออะไรบ้างอ่ะ
ตัวนี้มีชื่อฟุตบอลแล้วก็ ชื่อ ยาย่านะคะ เดี๋ยวเอาอาหารเต่าให้ก่อนนะคะ โอ้โอ เต่าหายไปไหนนะ เต่าตัวหนึ่งอ๋อ อยู่แล้ว ตัวเห็นไหม จิ้ม จิ้มจิ้ม
อ่ะพอแล้วอย่าให้เยอะเดี๋ยวน้ำมันเน่า
นี่นะคะส่วนตัวนี้มันจะกินเก่งมากเลย
โอ้เต่ามันกินนะ มันให้อิ่มแล้วอ่ะ
ตัวนี้ก็ มันกินอยู่อ่ะ
จริงเหรอ
มันกินอยู่ มันกิน